สวัสดีครับ
ค่ะตามจากเมื่อวานฟอรัมไม่ผ่านเนาะ
ไม่ผ่านหรือเปล่า ก็ยังถือว่าโอเค
อ๋อโอเคนะ
เมื่อเช้านี้ไปเท่าไหร่ฮะหนึ่งสามแปด
ค่ะ
แล้วก็ย่อๆลงมา ถ้าเกิดไม่ทันใจนักลงทุนก็ขายก่อน
ค่ะ
จะเปลี่ยนตัวก็ได้นะครับ
อ่าตัวไหนคะ
เพราะว่ารักเพราะว่าตัวมันก็ค่อนข้าง bottom นะฮะถ้าเกิดว่านักลงทุนบางท่านเล่นเร็วก็เปลี่ยนตัวได้
ค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะ
ตัวไหน ตัวนี้มารายงานมารายงานตัวนี้ให้ทราบ
ค่ะตัวตัว
สยามนะฮะ
สยาม
สยามมารายงานให้ทราบนะครับ
สตีล ค่ะเดี๋ยวนะคะ
แล้วก็เป็นตัวที่แนะนำด้วยแต่เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนิดหนึ่งก็คือว่า
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
สรุปประชุมผู้ถือหุ้นเมื่อวานนี้ครับ
วันที่สี่ฮะ
ใช่นะที่เราสัญญากันไว้ราคาขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะสรุปผู้ถือหุ้นอนุมัติให้ประกอบธุรกิจจำหน่ายไฟฟ้าทุกประเภททั้งพลังงานความร้อนพลังงานน้ำพลังงานลมพลังงานพลังงานขยะชีวมวลปรมาณูทำหมดเลยครับ
อืม <laughs> เอาตังค์จากไหนมาทำเนี่ย
อ่าเดี๋ยวจะพูดให้ฟังแล้วก็บริษัทเองเนี่ยจะเป็นผู้ขายเครื่องกำเนิดไฟฟ้าด้วยทำสายส่งด้วยครับคือครบวงจรเลยอย่างที่ผมบอกคุณม่อนว่าบริษัทเขาเคยบอกว่าเขาศึกษามาเป็นระยะเวลานานแล้วแล้วเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดเผยนะฮะ
ค่ะ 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 อือฮึ
ทำโรงไฟฟ้าไอน้ำทำหลายหลายอย่างแล้วก็โรงไฟฟ้าขยะจะเป็นผู้ผู้ทำเชื้อเพลิงขยะขยะด้วยก็คือหมายความว่าครบวงจรครบวงจรเลยนะครับคุณม่อนถามว่าเอาเอาตังค์มาจากไหนเขาเราเข้าไปดูที่อัตราหนี้สินต่อทุนครับเป็นบริษัทที่ไม่มีหนี้ครับบริษัทที่ไม่มีหนี้เพราะฉะนั้นบริษัทที่ไม่มีหนี้คือมีหนี้สินต่อทุนเพียง
ค่ะ ว่า
ศูนย์จุดหนึ่ง เท่ากว่าๆเนี่ย
โอ้ย
บริษัทสามารถจะกู้จากแบงก์ได้เลยไม่ต้องเพิ่มทุนครับ
หนึ่งต่อหนึ่งเนาะโอเคสามารถกู้เงินได้
ศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งห้าเท่าฮะ
ศูนย์จุดหนึ่งห้าเท่า
หนี้สินคือว่าไม่มีหนี้สินนั่นเอง
ค่ะ
หมายความว่าบริษัทไม่จำเป็นต้องเพิ่มทุน
ค่ะ
นะฮะสามารถที่จะกู้เงินแบงก์ได้เลยถ้าดูจากส่วนทุนกู้ได้
ไม่มีหนี้
หกถึงเจ็ดพัน ล้านเลยฮะ
ส่วนทุนเอาไปเก็บอืม
และ เออและบริษัทมีโอกาสที่จะเพิ่ม พี พี ให้กับนักลงทุนต่างประเทศซึ่งเข้าใจว่าเคยเจรจากับญี่ปุ่นไว้
ค่ะ
นะฮะจะมี พี พี บางส่วนให้ให้ให้นักลงทุนญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดคิดว่าเอ่อเขามีความพร้อมแล้วถ้าดูตามนี้คือบริษัทจะเปลี่ยนธุรกิจเลยไปทำพลังงานทางเลือกเลยครับ
อืม ค่ะ
ถ้าทำพลังงานทางเลือกเนี่ยนะฮะเอ่ออ่า price to book value ที่หนึ่งเท่าถือว่าถูกครับเพราะพลังงานทางเลือกเนี่ย price to book value ส่วนใหญ่สามเท่ากว่าครับ
สามเท่ากว่า
ใช่ถ้าสามเท่ากว่าราคาหุ้นไปไกลครับเพราะตอนนี้
พีเอ็นบี ค่ะ
พี บี value แค่หนึ่งเท่า
อืม
นะฮะถือว่าถือว่าเป็นหุ้นที่ถ้านักลงทุนจะลงทุนระยะยาวผมว่าตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจแล้วตัวสยามนะฮะถ้าดูจากกราฟเนี่ยกราฟ
ค่ะ
day กราฟ week จะดูไม่ได้ครับให้ดูเป็นกราฟรายเดือนครับจะเห็นชัดเจนว่า
ค่ะ มันเลยเหรอฮะ
ใช่กราฟรายเดือนเนี่ยจะมีแนวต้านจากตัวนี้ไปคือหกบาทครับ
โอ้โห เอาทุกท่านไปดูมันส์กันนะฮะ
นะฮะผมให้แนวต้านสองแนวนะเดี๋ยวบอกว่าหกบาทจะเมื่อไหร่
ค่ะ
แนวต้านที่ใกล้ที่สุดของคือ สี่จุดหกศูนย์ ครับ
สี่จุดหกศูนย์
เอาไปเล่นตรงนั้นแล้วกันตรงนั้นแล้วกัน สี่หกศูนย์ ก็พอ
อืม
นะฮะถ้าถ้าหลุด สี่หกศูนย์ ไปนี่มันมันเลยไป วัดได้ค่ามาก็ห้าบาทเก้าสิบแล้ว
ห้าบาทเก้าสิบ
ใช่เอาว่าเราเล่นแค่สี่หกศูนย์แล้วกันแล้วก็รอดูว่ามันจะมีข่าวอะไรเพิ่มเติมมาแต่ว่าที่ผมรายงานเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือสิ่งที่บริษัท
เดี๋ยวนะ จากสี่ หกศูนย์ ค่ะ
อนุมัติทำแล้วครับลงมือครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะก็วันนี้เหมือนเดิมคือฝากหุ้นสยามไม่นักลงทุนเนี่ยเล่นสั้นก็ได้ก็แนวต้านที่สี่หกศูนย์นะครับถ้า
ค่ะ ค่ะต้านสั้น
เอ่ออ่ะสี่สี่ศูนย์ถ้าสั้นเอาสั้นกว่านี้อีกก็สี่สี่ศูนย์นะฮะ
<chuckles> สี่สี่ศูนย์ <chuckles>
เอ่อแล้วก็ต้านที่สองคือสี่หกสี่
เอ๊ะ ทำไมมั่นใจอย่างนั้นนะ
เอ่อคือเนื่องจากว่าถ้าเป็นบริษัทอื่นที่เขาลงมือทำแล้วเนี่ยเราก็ไม่อยากจะยุ่งแต่ถ้าเป็นบริษัทที่เพิ่งมาทำเนี่ยมันจะกลายเป็น
ค่ะ
turnaround นะคุณม่อน
อ๋อ
ถ้าเพิ่งมาทำนี่คือ turnaround คือคือรายได้มันจะพลิกเรื่องหนึ่ง
เอ๊ะ เพิ่งมาทำแล้วมันจะทำได้เหรอ?
เอ่อคือเนื่องจากว่าบริษัทอาจจะมีการซื้อโรงไฟฟ้าที่เขาที่เขาจ่ายไฟแล้วมาล็อตหนึ่งก่อน
เอาไปซื้อโรงอะไรฮะ เบื้องต้น
ก็จะเป็นน่าจะเป็นโรงโซล่าครับ
โรงแผงโซล่าฟาร์มนะ
จะเป็นโรงโซล่าครับ
ที่ไหนอะฮะ
ใช่ฮะ เอ่อที่ไหนต้องรอเขาเปิดเผยแต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นใน
ในประเทศนะคะ
ครับน่าจะเป็นในประเทศเป็นโรงโซล่า
ประมาณเท่าไหร่คะ
ผมเข้าใจว่าเคยมีข่าวออกมาประมาณหนึ่งร้อยเมกนะฮะ
โอ้เยอะนะ
อาจสองอาจจะหลายโรงครับหนึ่งร้อยเมกก็เยอะเพราะหนึ่งร้อยเมกนี่ก็คือกำไรก็ประมาณสักตกแล้วสี่ร้อยกว่าล้าน
เมกต้นทุนเมกละหกสิบล้านนะ
ต่อปี ต้นทุนไม่ได้หกสิบล้านนี่คือนั่นคือหมายความว่าลงมือสร้างนะฮะถ้าเกิดซื้อมาซื้อมาก็อาจจะ
อ๋ออันนี้ยังไม่ลงมือสร้างเหรอคะพี่
อ๋ออันนี้อันนี้คือสร้างแล้วครับสร้างแล้ว
โอเค
แต่ว่าถ้าเกิดกำไรก็ตกประมาณเมกละสี่ล้านเมกละสี่ล้านกว่าไหล
ก็หกพันล้านต้องใช้เงินนะ
ก็คือใช่ครับพวกนี้จะเป็นหนี้สินหนี้สินต่อทุนหนึ่งต่อหนึ่งอยู่แล้วครับเวลาเวลาใช้เวลาใช้นะฮะ
ค่ะค่ะ โอเค
ก็อาจจะใช้จ่ายก็สามพันแล้วก็ให้พันธมิตรสามพันอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยมันจะเป็นมันโครงสร้างจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ถือว่าน่าสนใจลองดูนะครับเล่นสั้นก็ต้านสี่สี่ศูนย์อะไรประมาณนี้
อืมอืมอืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ก็เอาเป็นว่าเราจับรอบไปให้แนวคัดไว้ด้วยให้แนวคัด
คัดเท่าไหร่ฮะ
ตลาดเกิดผันผวนอะไรขึ้นมาไม่ให้แนวคัด
อ่า อ่าอ่า ค่ะ
สี่บาทถ้วนเลิกครับ
สี่บาทถ้วนเลิกนะ อุ้ยละเอียดเลยนะเนี่ยงานนี้
ใช่ มีไหม
ไม่ชอบมาพากลแล้วล่ะ
งบครบถ้วนเลย ใช่ไหมครบถ้วนเลยนะฮะลองดูเขาว่าจับจังหวะเอา
ขอบคุณ <laughs> รับผิดชอบหมดบนล่าง
เล่นเป็นรอบดีที่สุดเพื่อความปลอดภัยลงทุนเอง
ค่ะค่ะพี่
ครับผมฝากสยามครับวันนี้
สยามสตีลนะคะ ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ